ครับสวัสดีครับ วันนี้เล็กพามาแนะนำนะครับ เป็นตัว Honda CRV นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องดีเซลนะครับ เป็นตัว 1.6 ดีเซลนะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรถ 7 ที่นั่งนะครับ ลูกค้าโฉม Gen 5 แล้วนะครับ ถ้าเป็น CRV นะครับ เป็นรถปี 2017 นะครับ ราคาตั้งไว้อยู่ที่ 779,000 บาทนะครับ ลูกค้าประวัติเครดิตดีนะครับ สามารถจัดเต็มได้เลยนะครับ ไม่ต้องดาวน์นะครับ ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ให้นะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 2.79%นะครับครับ เดี๋ยวเล็กพาไปดูรถรอบๆคันนะครับ สภาพโดยรวมคันนี้นะครับ ถือว่าสวยเลยนะครับ ก่อนรับเข้ามานะครับ เรามีการตรวจเช็ค 200 รายการให้แล้วนะครับ ลูกค้าเป็นรถมือเดียวเลยนะครับ เข้าศูนย์เช็คระยะตาม Honda กำหนดเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ประมาณ 90,000กิโลนะครับ สภาพถือว่าพร้อมใช้งานเลย ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สอบถามเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์เข้ามาก่อนได้นะครับ เบอร์โทรจะเป็นเบอร์ 091 นะครับ 735 2368 นะครับ เป็นเบอร์เล็กเองเลยนะครับ หรือเข้ามาชมรถได้นะครับ โชว์รูมอยู่ตรงบางนากม 4.5 เปิดทำการทุกวันนะครับ จันทร์ถึงอาทิตย์ 8 โมงครึ่งถึง 1 ทุ่มนะครับ ครับ ยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจซัมมิตเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ